สวัสดีนะคะ ใครที่มี iPad แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกเล่นเกมไหนดี มารับชมคลิปนี้กันเลย เพราะวันนี้แอดมินจัดมาให้ทุกคนถึง สิบ อันดับเกมที่เอาไว้เล่นใน iPad ภาพสวยมาก ต้องมีนะคะ แต่ในฝั่ง Android ไม่ต้องน้อยใจไป เพราะว่าเกมที่เอามาแนะนำในวันนี้ ก็สามารถเล่นได้เช่นกันค่ะ เช่นเดิมนะคะ หากรับชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะ Let's go เปิดมาด้วยที่ตัวเกมนี้นะคะกับ Slime ทรี เค ซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมแนว roguelite นะคะที่เล่นได้สองปุ่ม พร้อมกับรูปเล่นสุดเจ๋ง โดยในเกมนะคะจะให้เราพยายามเอาชีวิตรอดในฐานะตัวละครตัวใหญ่ที่เหนียวเหนอะนั่นก็คือสไลม์นั่นเอง ที่ถูกมนุษย์และก็ monster นะคะได้แค้นรุมล้อม ภารกิจของเราก็คือการเอาชนะบอสตัวสุดท้ายในแต่ละด่านจาก ยี่สิบ ด่านโดยค่อยๆซื้อการ์ดใหม่ๆที่แสดงถึงทักษะและก็ความสามารถในการโจมตี แน่นอนว่าการโจมตีนะคะจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ ซึ่งก็เป็นเกมที่แอดมินแนะนำมากๆนะคะ เพราะว่าเล่นเพลินและกราฟิกก็ทำออกมาได้น่าสนใจ ถ้าใครไม่รู้จะเล่นตัวเกมไหนก็ลองเอาตัวเกมนี้ไปเล่นกันดูนะคะ มาต่อกับเกมฮาๆสนุกๆกันบ้าง กับเกม Burrito Bison ที่โดยเกมนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้รับบทบาทเป็นนักมวยปล้ำที่อยากจะเข้าครัวทำอาหาร แต่ดันมีเจ้าหมีน้อยเยลลี่แบร์นะคะมาคอยก่อกวน เขาเลยต้องเรียกผองเพื่อนนักมวยปล้ำอย่างพายแอปเปิลสแปงแล้วก็เอลโพโรนะคะ ออกมาพุ่งทะยานกระโดดถึงใส่พวกก่อกวนเหล่านี้ให้สิ้นซากรูปแบบการเล่นนะคะก็ง่ายมากๆนะ เพียงแค่ปัดหน้าจอดึงนักมวยปล้ำกับเชือกยางยืดแล้วก็ปล่อย จากนั้นก็พุ่งทะยานถึงศอกใส่พวกวายร้ายให้เละตุ้มเป๊ะ โดยผู้เล่นนะคะต้องกะจังหวะที่แม่นยำในการกดทิ้งศอกลงมากระทบกับเหล่าวายร้าย แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาให้สูงขึ้น เพื่อไปต่อให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยิ่งเรากำจัดพวกศัตรูได้เยอะมากเท่าไร แล้วก็จะได้รับเงินรางวัลที่เยอะตามไปด้วย เพื่อนำเงินรางวัลเหล่านั้นนะคะ มาอัปเกรดเพิ่มความสามารถให้กับนักมวยปล้ำของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเกมอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับเล่นแบบหน้าจอใหญ่ๆนะคะ อย่าง iPad ซึ่งถ้าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะคะ เกมอันดับ สาม นะคะ กับ HATSUNE MIKU Colorful Stage เป็นเกมแนว rhythm นะคะ ที่มีการผสมผสานของตัวละครโบคารอยชื่อดัง โดยเฉพาะ Hatsune Miku นะคะ แล้วก็เพื่อนๆเข้ากับเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ ก็ในตัวเกมจะมีหลากหลายโหมดให้เราได้เลือกเล่นนะคะ ทั้งแบบคนเดียวแล้วก็ multiplayer จะมีตัว rhythm นะคะที่ไหลลงมาให้เราได้กดตามจังหวะเสียงเพลง นอกจากนี้นะคะ ตัวเกมก็ยังมาพร้อมด้วยความยาก ห้า ระดับ ซึ่งเราทำได้ดีนะคะ ก็จะได้รับ เอ็กซ์ พี ที่มากขึ้น ก็สามารถที่จะนำนะคะไปใช้ในการปลดล็อกการ์ดตัวอื่นโดยระบบกาชา ไม่เพียงแค่นั้นตัวเกมก็ยังมีฟีเจอร์นะคะ ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่น สามารถเข้าร่วมงาน Live Performance ของเหล่าศิลปินภายในเกมได้อีกด้วยนะ เอาล่ะสาวกสายเกม Rhythmic นะคะ ห้ามพลาด ก็ควรที่จะมีเอาไว้เล่นใน iPad กันนะคะดาวน์โหลดเล่นกันดูค่ะ
うまくいったようでよ。
หมายหนึ่งตัวเกมแนวฮาๆกันบ้างนะคะกับ Speed Stars เป็นเกมวิ่งที่น่าตื่นเต้นนะคะ ที่จะทดสอบการตอบสนองและก็จังหวะของเรา ในขณะที่ก็ต้องวิ่งผ่านสนามแข่งที่ท้าทาย มุ่งหวังที่จะเป็นนักวิ่งอันดับต้นๆ แน่นอนนะว่าเราจะได้ทำการแข่งขันกับเวลา แล้วก็นักวิ่งเร็วคนอื่นๆ ในการแข่งขันที่เข้มข้นนะคะ ซึ่งรูปแบบการเล่นก็ง่ายมากๆ เพียงเพื่อนๆแตะที่ด้านขวาและก็ด้านซ้ายของหน้าจอ เพื่อทำให้นักวิ่งของเรานะคะ วิ่งไปข้างหน้าแต่ละการแตะนะคะจะสอดคล้องกับการก้าวเท้า แล้วก็จังหวะต้องสมบูรณ์แบบ เพื่อให้นักวิ่งของเรานะคะ ถึงความเร็วสูงสุด หากพลาดจังหวะนะคะ ก็อาจจะตามหลังในการแข่งขันได้นะ เป็นเกมตลกตลกฮาๆนะคะ ที่น่าสนใจเพื่อนๆคนไหนอยากลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะคะ อันดับ ห้า Angry Birds Friends เป็นเกมในตำนานนะคะที่คนที่มี iPad ต้องเล่นนะคะรูปแบบการเล่นต่างๆคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เพียงแค่เรานะคะ ดึงนกของเราตามแรงโน้มถ่วง กะจังหวะหรือน้ำหนักให้ดี แล้วก็ยิงศัตรูกันได้เลย แต่ที่ภาคนี้แตกต่างจากตัวเกมอื่นนะคะ เพราะว่าสามารถท้าแข่งกับเพื่อนๆทาง Facebook ได้ด้วยนะ มาพร้อมด้วยทัวร์นาเมนต์มากมายที่ให้เล่นเพื่อพิสูจน์ให้รู้กันไปเลย ว่าใครเป็นผู้ที่ขว้างนกได้เก่งที่สุด นอกจากการแข่งขันกับเพื่อนแล้วนะคะ เพื่อนๆยังจะได้รับเหรียญเมื่อแข่งในทัวร์นาเมนต์นั้นสำเร็จ ซึ่งเหรียญนี้เองก็จะเอาไว้ซื้อ power up นะคะ ซึ่งสามารถนำเอามาใช้ก่อนปล่อยตัวนกออกไป ทำให้มีพลังมากขึ้นหรือว่าความสามารถพิเศษที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ หากใครที่ไม่เคยเล่นตัวเกมนี้มานานแล้วก็ลองดาวน์โหลดเอาไปเล่นใน iPad กันดูนะคะ เล่นเพลินๆก็ได้อยู่นะ เกม หก Rebel Racing เป็นเกมแนวแข่งรถนะคะที่มาพร้อมด้วยภาพ แล้วก็ระบบที่น่าสนใจมากมาย โดยผู้เล่นนะคะจะต้องแข่งรถตามทำ quest ภารกิจไปเรื่อยๆใน map ซึ่งมีรถสวยๆให้เลือกมากมาย ตั้งแต่รถราคาถูกๆ ไปจนถึงซุปเปอร์คาร์หลายรุ่น แล้วก็ยี่ห้อดังๆ นอกจากเลือกกราฟิกที่สวยงามแล้วนะคะ ก็ยังมีหลากหลายโหมดให้เราได้เลือกเล่น และแข่งขันกันไม่ซ้ำไม่เบื่อกันเลย แผนที่แต่ละด่านก็จะแตกต่างกันออกไป ทั้งแบบแข่งแบบจับเวลาหรือว่าแข่งกันแบบหลายๆคัน และคนที่เข้าเส้นชัยก่อนนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะ ถ้าหากชอบเกมแนว Racing นะคะ ก็ไม่ควรพลาดดาวน์โหลดเล่นกันดูได้ค่ะ
Your economy and defenses on predefined builds.
เกม เจ็ด นะคะ Thronefall เป็นเกมแนววางแผนปกป้องบัลลังก์สัมผัสประสบการณ์เกมกลยุทธ์ที่สลัดความซับซ้อนทิ้งไป เหลือไว้แต่แกนความมันนะคะ ผสมผสานการสร้างฐานสุดชิลตอนกลางวัน เข้ากับการแอคชั่นฟาดฟันศัตรูดุเดือดในตอนกลางคืน แน่นอนว่าเราจะได้รับบทบาทเป็นผู้นำที่ต้องจัดสรรทรัพยากรอย่างชาญฉลาด ซึ่งทุกการตัดสินใจจะส่งผลต่อชะตากรรมอาณาจักร เมื่อรัตติกาลมาเยือน ก็ต้องสวมบทบาทเป็นแม่ทัพ ควบม้าคู่ใจนะคะ บุกทะลวงกลางวงล้อม หรือจะยืนหยัดสาดธนูจากแนวหลัง ภารกิจก็คือต้องปกป้องบัลลังก์ให้ได้ หากใครเคยเห็นเกมนี้ผ่านๆนะคะ แน่นอนว่ามาจากบน พี ซี ที่เอามาลงให้เล่นบนมือถือนะคะ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยค่ะ
You can always replay levels at a higher difficulty to complete quests or to chase the high scores.
อันดับ แปด A Space for the Unbound เป็นเกมอินดี้นะคะ เป็นเกมแนวผจญภัยที่จะนำพาเราไปอยู่ในยุคปลายทศวรรษ เก้าสิบ ของดินแดนอีเหนา แต่สิ่งที่ทำให้พล็อตของเกมนี้ดูมีอะไรที่แตกต่างกว่าเกมอื่นๆ ก็คือเนื้อเรื่องนะคะ ที่จะเกี่ยวกับการเอาชนะโรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า ซึ่งจะเล่าผ่านตัวละครเด็กหนุ่มสาวสองคน และยังมีธีมเนื้อหาที่เกี่ยวพันกับเรื่องพลังเหนือธรรมชาติด้วย ผู้เล่นนะคะจะได้เรียนรู้เรื่องราวของอัตมาและก็รายา คู่รักวัยทีนที่อยู่ในช่วงหัวเรียวหัวต่อ และกำลังค้นหาตัวเองตามประสาเด็กที่เรียน high school อยู่มาวันหนึ่งนั้นก็ได้เกิดพลังลี้ลับที่เข้ามาป่วนในชีวิตของทั้งคู่ อัตมาและก็รายานะคะ จึงต้องออกตามสืบเบาะแสภายในเมืองเพื่อไขความลับ พร้อมทั้งเผชิญหน้ากับวันสิ้นโลก แล้วก็เรียนรู้กันและกันให้มากขึ้น ผ่านกราฟิกในสไตล์ pixel art เป็นหนึ่งตัวเกมที่แนะนำมากๆนะคะ เนื้อเรื่องโคตรดี ดาวน์โหลดเล่นกันดูนะคะ มาต่อกันที่เกม เก้า Sunset Hills เป็นเกมแนว Narrative Puzzle Adventure นะคะ มาพร้อมด้วยเรื่องราวสุดเข้มข้นที่น่าสนใจ ซึ่งเล่า เจ็ด ปีหลังสงคราม นักเขียนนามว่านิโคลขึ้นรถไฟออกเดินทางผ่านเมืองและก็ประเทศต่างๆ เปิดมากเรื่องราวอันอบอุ่นหัวใจ แต่ก็แฝงไปด้วยความปวดร้าวว่าด้วยเรื่องสงคราม มิตรภาพ และก็การค้นหาตัวตน และนอกจากเนื้อเรื่องที่น่าสนใจแล้วนะคะ ตัวเกมก็ยังมาพร้อมด้วยความท้าทายในเรื่องของ puzzle กันด้วยนะ ซึ่งจะมาในสไตล์ point and click puzzle นะคะที่หลากหลาย หากคนใดที่ชอบสไตล์นี้แนวนี้นะคะ ต้องห้ามพลาดดาวน์โหลดเล่นกันได้นะ และตัวเกมสุดท้ายที่นำเสนอมากๆอีกหนึ่งตัวเกมกันเลยกับ พี บี เจ The Musical เป็นหนึ่งเกมมือถือแนวผจญภัยนะคะ ที่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของ Romeo and Juliet ในรูปแบบที่แปลกใหม่และก็มีอารมณ์ขัน ซึ่งตัวเกมนะคะโดดเด่นด้วยงานศิลปะแบบ handmade ภาพกราฟิกสไตล์กระดาษ งาน paint ที่ยอดเยี่ยม และก็การเล่าเรื่องที่น่าสนใจ รูปแบบการเล่นนะคะ จะผสมผสานการเล่นแบบอิงจังหวะดนตรีเข้ากับการแก้ไขปริศนาและก็เรื่องราว ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเกมที่น่าสนใจนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมแนวผจญภัย ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ มีความสนุกสนานแล้วก็มีสไตล์การเล่นที่โดดเด่นก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะ
That's what she's gonna be when she grows up.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเกมที่เอาไว้เล่นใน iPad หวังว่าทุกคนจะได้เกมติดไม้ติดมือกลับไปเล่นนะ และบอกเลยว่าทั้ง สิบ อันดับนี้เล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android กันเลยค่ะ แอดมินก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ สนใจตัวเกมไหนก็ดาวน์โหลดตัวเกมนั้นไปเล่นกันดูค่ะ และคลิปหน้าแอดมินจะทำเกี่ยวกับแนวไหนสไตล์ไหนก็ฝากให้ติดตามกันไว้ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ